ความเดิมตอนที่แล้ว
เนี่ยชุบหลังกูเด็ก
ชุบ
เนี่ย
อุ้ย
โอ้ยใครยิงถังน้ำมันไปเนี่ย
เอ้า
ใครยิงถังน้ำมันไปเนี่ย ใครยิงถังน้ำมัน
มัน ยิงไม่ใช่เรา
มันยิงเออมันยิง
ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัว นกย่างด้วย นกย่าง
โอ้กลับมาที่ <laughs> ด่านที่เราเคยเป็นราชาเก่ามาก่อนแต่ด่านนี้เราถนัดมากเลยนะ ไม่มีทางที่เราจะแพ้ได้
แล้วมึงคิดว่าคนที่เล่นกอลอมไม่ถนัดมากๆเลยเหรอวะ
ไอ้พวกนี้มาทีหลังเราทั้งนั้น
มันถนัดมาก
เคยเห็นหมาวิ่งไล่ลูกบอลไหม
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้น่ะหมาวิ่งไล่ลูกบอลอยู่คนเดียวเลยเห็นไหม
ๆ
<laughs> วิ่งไปนู่นเลย โอ้โห
ไปรับมา
ปั่นฟรีคิกไปด้วยเหรอ ดูมันเตะไปดิ
พี่ ไปรับมา
ไอ้มันมีกิจกรรมวิ่งของทหารนะที่แบบให้คลานไปถึงจุดที่เขา mark เอาไว้
แล้วไอ้ที่นี่มันเป็นอะไรเนี่ย
มันรู้ว่าเป็นเราเปล่า
มันรู้ขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยกูฆ่ามึงแน่ ถ้าเป็นPUBGเมื่อก่อนไอ้กูว่าภาษาไทยขึ้นมาแล้วพูดไปเมื่อกี้
<laughs> ลงไหนดี
ที่ไหนก็ได้เลย ตามบายตามบาย
เอาเมืองที่เราถนัดที่สุดไหม
เมืองอะไรวะ
เมาต้าเว้ยเราถนัดลงตรงนี้มากเนี่ย PUBG Lite ย้อนรอยไงตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไล่มาตรงนี้โซนนี้ใช่ป่ะ
แล้วก็ตายตรงแถวๆนี้แหละเนี่ย
แล้วเราก็ บ้า
ประมาณเนี้ยตายตรงเลขหนึ่งเนี่ยประจำ
ไม่มี PUBG Lite เราชนะหมดเราแชมป์บ่อยจะตาย
PUBG ไรไม่ใช่เราไปลงโปจิงกีอ่ะ
บ้า PUBG Lite เราลงนี้
PUBG ไรเราลง PUBG ไรเราลงโปจิงกีบ้านนี้ไงแล้วไอ้บอยลงบ้านนี้เราลงตรงนี้บ้านสามหลังเนี่ย
แล้วความทรงจำที่อยู่ในหัวกูที่คุณลงตรงนี้คืออะไร มีบ้านนี้ก็มี กูไม่ใช่แมงโมนะ เอ๊ะไม่มีคนเลยวะ
โมยึดมา
ไม่มีคน
อ๋อ
โมยึดมา
เลยวะ
แค่นี้แล้วก็ชนะแล้ว
ได้ปืนละ
เออชนะแล้ว
แค่นี้ก็ได้ปืนละ
โอ
ลงหลังคานี่แล้วกันคิดว่าน่าจะมี
้ ไข่ปลาระเบิด <laughs> ปลาระเบิดเยี่ยดีด้วยนะ แต่ที่จะปาระเบิดแสงอะไรอย่างเงี้ยปาระเบิดตู้แบบพง
ไอ้
เฮ้ยเราขึ้นเรือเล็กไปขึ้นเรือใหญ่ไหมตรงนั้นอะดูดิเรือบรรทุกสินค้า
เฮ้ย
มาเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยนะเว้ย
อันไหนวะ
กูเคยจะขึ้นกับไอพีแต่แม่งโดน ไปไม่ถึงความจริง
ตรงนี้เหรอตรงนี้
ไปไหมใต้สะพานอ่ะไป
เออได้
กูว่าปลอดภัยนะ
แล้วถ้าเรารอเรือใหญ่มาแล้วเราขับเรือเล็กตามได้ไหม
เนี่ยมันมีเรือเล็กอยู่เนี่ยเราจะไปขึ้นเรือเล็กกันก่อน
ทำไมต้องไปขึ้นเรือเล็กก่อนวะ
หรือเราจะ รูดให้หมดเมืองนี้แล้วก็ไปหาจุดดีๆ
เออควรจะเป็นอย่างนั้นอะมึงดูวง
เฮ้ยเราคิดอย่างนั้นเราตายตลอดเลยนะหาจุดดีๆ
ไม่มึงดูวงนี้ วงอย่างเชี่ยเลย
อาจจะบีบมาก็ได้
กูมี emergency pick up ด้วย
โอ้จริงดิ
กดเลยไหมอยากบินอะ
รุดก่อนรุดก่อนได้ไหม
เฮ้ยปืนเลย
รุดก่อนนะ
หาจุดดีๆ
ไอพีเวกเตอร์ปะ
ไม่ปืนกระจอก
กด B
ปืนถาวร
เอาพีบีไม่เคยเล่นนะแยกสองบอกไง
อ๋อ
โอ้โหมึงเล่นอะไรอ่ะ
เล่นพีบีไง
พีบีนี่ไม่ใช่เอาไอ้เหี้ยลูกซองมาเป็น sniper เหรอ
ยิงหลอกแรง
แม่งมันลากกูอย่างคมเลย
สองควง <laughs> สองควงกูจำได้ดี
กูมี flare gun
โอ
โอ้เอาเลย
้
โอ้มีแต่ของดีๆว่ะเอาเลย
แผนเดิมไหมอะ แผนเดิมไหมปุ้ม
เดี๋ยวเก็บของแล้วเราก็
<laughs> ขึ้นรถแล้วก็ดำน้ำ
กระโดด
<laughs> แล้วรถดำน้ำแล้วก็ดำมันจะชนะไง
ถ้าเป็น PUBG Lite พอใช้ได้นะ แต่เหี้ย PUBG เหี้ยเนี่ยแม่งฉลาดไอสัตว์พวกเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเก็บน้ำมันไปด้วยนะ
ไปสองทางไงทั้งรถทั้งบนฟ้าเลย
เฮ้ย
ทำไมมันโหดจังวะ
เบอร์ว่าแบบ การเคลื่อนไหว พูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
การเคลื่อนไหว
กูยังบวกหนึ่งอยู่เลย
ทำไม
เหี้ยแม่
เอ้ย
มันไม่มีของเลยวะ
บ้านหลังไหนมันมี sniper ให้กูใช้บ้างไหมวะ
ไม่มีเลยเชี่ย
บินไปดีกว่าไหมแล้วค่อยเรียกรถอีกทีหนึ่งไง
โอ้โคตรเท่
บินไปแถวขอบวงอ่ะแล้วค่อยยิงไง
ความคิดดี
แล้วเราทำไม
เออไป
บิน เอารถไปเลยอะถ้ารถหมดอะมันมีหมดนะพี่
บินเลย เอารถไปเลยเหรอตอนเนี้ยนะ
ใช่คือถ้าคนอื่นเจอ flare gun อะแล้วมันเรียกก่อนเรารถจะหมดนะ
จ้างหัวมันดิ
แล้วเราก็จะได้ airdrop แทนเหรอ
ใช่เราจะได้ airdrop
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ปืนเทพเลยดิ
เออเราก็ปืนเทพเลยดิ
แต่เราจะไม่มีรถนะเฮ้ย
แม็กขาว
มีแล้ว
มึง ทำไมมึงมีอยู่คนเดียววะเด็ก
โอ้ในที่สุดกูก็เจอคา 98
แหมอยากมีบ้างเหรออยากมีบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวกูก็ได้
เอาก็ได้นะเอาว่าเอาว่าเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยให้เพื่อนให้เพื่อน
เอา เออเอาว่าเอาเอา
ไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่อยากได้อยู่แล้วของพวกเนี้ย
หัวดอ
ใครไปเอาของเพื่อนวะ
เหี้ย ไอ้กาก
แล้วมึงด่าทำไมวะ
ไม่รู้
แล้วมึงด่าทำไมวะ
ด่าไว้ก่อน
เรามึงทิ้งไว้ทำไมอ่ะมึงคิดว่าคนอื่นกูจะเก็บเหรอ
กูมี VS ด้วย
เออไม่เอาเหรอ
ไม่เอาจริง
อะไรวะให้ก็ไม่เอา
ไอ้เหี้ยเรื่องมากกว่าศัตรูเป็นไฟ
โอ้ อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
ไอ้ดอก
ไม่รู้ยิงไปงั้นแหละไม่รู้เรียกอะไร
เอาโคตรเฮียเลยสัตว์ แล้ว
เฮ้ยใครยิงอะ
ไอพีแน่ๆ
มีคน
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ได้กดเลือกอะไร แล้วต้องเลือกตรงไหนอะไม่ทันแล้วล่ะกูว่า
ไม่มึงยิงขึ้นฟ้าจริงปะเนี่ย
ถ้ายิงนอกวงมันก็เป็นรถเลยมั้ง
ยิงขึ้นฟ้าไงนั่นน่ะอยู่บนฟ้าเห็นปะ
ไม่หลับเล็งสูงสุดเลยปะ
ย้อยนิดนึงย้อนนิดนึงเผื่อไกล
ถ้าไม่สูงมันจะเป็นอะไร
ถ้าเล็งไม่สูงสุดมันจะไม่มาเว้ย
เอ้า มีด้วยงั้นขึ้นเรือไหม
มีเฮ้ยไอ้บูม ทิศ 60
อะไร
อะไร
ทิศ60มีคนบินเครื่องร่อนน่ะเห็นปะ
เฮ้ย
เออว่ะ
ยิงแม่งดิ
เห็นแล้ว
ลากหัวกลมๆ
เห็นเขาได้ยังไงวะไหนวะ
มาเราบินอยู่มึงเห็นปะเนี่ย
บนท้องฟ้าท้องฟ้า 30 30
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนทุกนัดอะ
ขอให้เราเปลืองกระสุน
โอ้ยโอ้เครื่องบินมาทิ้งแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอ้กูว่าละ
โอ้โอ้
โอ้รถมาครับรถดูดิรถจริงๆด้วย
กูยิงแบบกันเบาเลยอะ
เจมส์รถมา
ไม่แล้วทำไงเฮียเครื่องร่อนนั่นวะ
ปล่อยมันไปดิ
ทำได้แค่มอง
เหมือนหมาวองเครื่องบินเลยวะ
เฮ้ยเราจะไปทางน้ำใช่ไหมตอบพุที
กูไม่รู้
ขอร้องไปทางน้ำสักครั้ง
ใครมีไอ้เรื่องวะ
อะไร
ถังน้ำมันน่ะ
เออกูว่ามึงเพลินเกินไปแล้ว
กูเก็บมา
พวกมึงเพลินเกินไปแล้วไอ้เหี้ยวงมาละ
โอเคโอเควงมาแล้ววงมาแล้ว
รถลงบนตึก
เอ้ยเล็ก
ลงบนตึกเลย
เฮ้ย
โบ๊ะ
เฮ้ย
นี่ไง
พลิกคว่ำ
ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย
ความ เฮ้ย บินไปดีกว่าทุกคนบินไป
เฮ้ยขับ
ระเบิดปาระเบิดได้ไหม
กูต้อง emergency pick up แล้วว่ะ
ขยับได้ ไหม
ไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้หมาเอ้
ไอ้เหี้ยแล้วแทนที่แม่งจะมาลงตรงพื้นหญ้าไอ้สัตว์
ย แน่งก็ เป็นระเบิด
ไหนพี่ขับอ่ะ
โอเคพร้อมแล้วเพื่อนๆกินยาก่อนกินยาน้ำ
ฉีดยา
โอ้แม่งไม่ขยับจริงเหรอวะเซ็งว่ะ
เมื่อกี้ปาไปแล้วไม่ขยับไม่ไปไหนเลยอะ
ลงหมาชิบหายไปลงอะไรตรงนั้นวะ Deploy in progress เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
Deployment fail คืออะไรวะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเกืออ้าว
เอา we lost
เอาจะบอกนะว่า แม่บอกว่าไม่มีเครื่องบินเหลือแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าอะไรนะ
No play lady
ไม่มีเครื่องบินเหลือแล้ว
จากการคำนวณเรายังวิ่งได้อีกไกลไม่เป็นไรพวกเรา
เฮ้ยข้างหน้านั่นใช่รถหรือเปล่าน่ะไอ้เฮียนั่นไงเครื่องบินข้างหน้าเราเห็นมั้ยน่ะมันใช้กันอยู่เว้ย
พวกเหี้ยนี่
ไอ้เฮียมันแย่งเราใช้
เรามีอีกอันหนึ่งปะ
ไม่มี
เฮ้ยมีขับรถขับผ่านหน้าด้านซ้ายไป 200 220โอ้รถเหรอบ้าดวงดีเหรอ
ทางซ้ายใช่ไหมโอเค เฮ้ย กูขับไป
ว่าเราขับไปสักพักแล้วแบบค่อยเรียกไหม
เฮ้ยแท็กซี่
แท็กซี่
โอ้กรุงเทพมหานคร
เฟกแท็กซี่
ไว้แท็กซี่081 081
อย่าละ item เยอะเกินไปละ
ได้ใช้อยู่บูมเชื่อกู
เรากำลังขนไปแจก เรา <laughs> กำลังขนไปแจก
กูไม่ได้หมายความว่าทันหรือไม่ทัน
ไอ้เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้กูจะวิ่งเข้ากาจ้าโอเคป่ะเมืองหลักของเรา
เรา เครื่องบินอ่ะเราจะใช้เครื่องบินไหมกูอยากใช้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเครื่องบินลำนั้นบินไวยังวะ
เนี่ย drop เปล่า
เครื่องบินในนั่นไง
เงาเนี่ยมัน
เฮ้ย
drop แล้ว
โอ้
หรือว่า
น่ะมันมีคนยิง
ใช่ไหม
flare นะข้างหน้า
เฮ้ยอย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เครื่องบินไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
จะได้ใช้ไหมนะ
ชิบหายละ
โอ้
airstrike ตกทางนี้ด้วย
ขับ ขับบูยา ขับบูยา
หวังว่ามันจะไม่น่าจะลงทันนะมันมีหน่วงใช่ปะ กูเล่นเลย
ดอกแรกเฟก
เราจะตายกันหมด
ดอกแรกเฟกแท็กซี่
ลงจริงเลยกูเยี่ยวแตก
บอมทีเดียวภาพตัดเป็นสกายริมเลยมึง
ไม่ทันอยู่ เฮ้ย
มันยิงกันอยู่อ่ะ
โอ้โหเอ้ยโอ้โหมันยิงกันตรงซ้าย
เฮ้ยอาจจะคว่ำได้นะแถวเนี้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้ย จะบินไปไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่อยู่ระหว่างขอบ
จะตายแล้ววะ
ไม่มียา
โอ้ยกูหิวแป๊บนึงได้ปะ
ปั๊มก่อน
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
กูหิวนะ แล้วกูจะตายจริงเฮีย
มีใครเห็นไหมเนี่ยไม่มีนะ
โดนสเปรย์พริกไทย
โอเค ไปต่อนะไปต่อนะ เมื่อกี้มันยิงใครกันวะ
เนี่ยซ้ายมือสโมกอะไรเห็นนะ เฮ้ยไอ้เครื่องร่อนมันยังร่อนอยู่เลยไอ้คันเดิม
หวังว่าจะไม่มีพวกจังไรอยู่ในเมืองนี้นะ มึงว่ามีไหม
โอ้กลัวมีนะ
จริงเหรอ
วัวไม่รอดอ่ะ
นี่โบยิงกี่เลยนะเจล มันจะไม่มีคนได้ยังไงวะ
กูมัน กลางเมืองไม่น่ามีมั้ง
ไปเลยเนี่ยตามทางไป
โอเค กูจะค่อยๆขับ
แล้วก็เหินไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย
แดชแดชแดช
เย็ดแค่
เนี่ยเรามาถึงจุดแลนด์มาร์กแล้วว่ารถดักควายเห็นไหม
เหี้ยรถเหี้ยนะ
บินไปไหม
บินยังไงอะ เหี้ยจากใจนะเว้ยกูอยากได้สไนป์
นี่มัน
เอ้ยอะไร
มึงเห็นไหม
อะไร
มึงเห็นเปล่าเมื่อกี้มันหมอบอยู่อะกูจะขับไปชนนะกูจะขับไปชน
ไหน อ๋อ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้ากูเลยหน้ากูเลยนะ 3
ยันแม่จะได้ใช้ปืนไหม
ใช่เหรอ
2
เฮ้ย
เย้
ไอ้เหี้ย มันทำเหี้ยอะไรวะ
อย่างนี้ต้องลงไปรูด
ได้ของแล้วมึงรู้ดิอ่ะลงเลยลงเลยลงเลยกูจอดให้กูจอดให้ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ไหนวะมันจะมีของปะเนี่ย
ต้องอิ่มแน่ๆ มีอุ้ยของโคตรเยอะ
เยอะ เหี้ย
เย็นแม่มันพกมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จริงป่ะ
กูได้ยามา5 อันอะ first aid 7 อันเอาไหม
เฮ้ยขอ
เอาไป
โอ้โหเฮียไม่มีของเลยว่ะ
2 อันนะ เอาไป2 อันนะ
กูมีแต่ระเบิด
ทับหมาตายไปตัวนึง
ใครขับวะ ไอ้เล็กกูขับ
มึง ก็ขับดิเอา
ก็ขับดิก็ไปดิ
<laughs> แดดมา
เฮียมันมีแก๊งด้วยมึงดูดิ EMS เฮียมันมีกิลด้วย พวกที่นี่
ส่งด่วนเปล่า โอ้ย
pro player โหด
เราก็กิวนะ
กิวอะไร กิว
ปีศาจ <laughs> ไม่รู้อะไรใช้โลโก้ที่ก่อนแล้วกัน อยู่ปีศาจ
เราจะเล่นแบบขี้ขาดที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้อะ
เอาแชมป์ใช่ไหม
ใช่
ว่าคนเหลือเยอะจังวะ
มันเอาแชมป์กันไง
28 คนเลยนะ ชนที่ชนไอ้ที่ข้างหน้าเห็นปะ
ไอ้นี้ชนไม่ได้
ไอชนได้ปะ ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ดิ
อันนี้ได้
ถ้าอันเนี้ยได้
อันนี้ชนได้อันนี้ระเบ
โอิ
ด้
อันเนี้ย โอ
ชนได้หมดอะ
้
ได้เหมือนก้อนข้างหน้าว่าก้อนนี้ก้อนนี้
เรามีเหี้ยอะไรเนี่ยเก็บแต้มเหรอ
ก้อนเนี้ย ก้อนดำๆเนี่ย
เก็บแต้ม
เราจะไปไหนกันดีวะ
แถวๆนี้เลยมั้ยอยู่
มึงว่าบ้านขวามือจะมีคนเนาะ
ไม่มีคนหรอกอยู่แถวๆนี้แหละจอดก่อนไหม
นี่กลางวงเลยนะ
เดี๋ยวน้ำมันหมด
โอ้น้ำมันเหลือเยอะพี่
เนี่ยบ้านซ้ายเนี่ยเห็นบ้านซ้ายไหม
บ้านชั้นเดียวเนี่ยนะ
เออจอด จอดแถวนี้แหละว่าปลอดภัยอ่ะ
รถตู้ลุงหนอน
เออเปลี่ยนเป็นรถตู้ไหม
โคตรเก่าเลยเฮียขับได้ไหมเนี่ย
ขับได้ไหมเนี่ย
จะ <laughs> ได้ยิงไหมเนี่ย
นัดนึงก็ถือว่าได้ยิงเว้ยเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย นัดหนึ่งเท่ากับเราได้ทำประโยชน์เว้ย เพราะแบบที่เหลือมันมีแต่ pro player ถูกป่ะแบบคนแบบ
โอ้ได้ยินเสียงกันยิงกันด้วย
มันเล่นกันมาเป็นนานมากอะพวกเนี้ย
อ๋อนี่ตัดพอแล้วใช่ไหม ใช่
ยอมแล้วอะตอนแรกก็แบบหวังแชมป์อะไปมาแบบ
ขี่รถเถอะ จริงๆเกมอย่างนี้มันมีวิธีชนะหลายวิธีนะเจมส์
ขี่รถก็ชนะเฮ้ยไปปะไปเลยปะ
นั่นเด็ก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไหนไปไหน
อย่าบอกแล้ว airdrop
ไม่ใช่
กูขอละได้โปรด
เติมน้ำมันกันอยู่เติมน้ำมัน
ไม่ต้องสนใจมันจะคลิปจะได้ไหมวะ
<laughs> เราวางแผนกัน จากตรงนั้นใช่ปะ ตรงนั้นคือตรงนี้
airdrop เหรอ
งั้นเราจะ
ก็เข้าวงไปขอบๆหน่อยไหม
ไป ที่ ไปตรงกลางเลยสัตว์ แต่ถ้าเรายึดตรงกลางนั้นได้
อย่าเลยเจมส์โดนลุมจากทุกทิศทางเลยนะ
เราก็จะโดนคมๆอย่ารอบทิศทาง
อยู่ขอบๆไปช้า
ตรงนี้ไหมอะ
เฮ้ยเสียงบนเขานี่มันยิงกันบนเขาเนี่ย
ๆขึ้นไปก่อนไหมขับรถขึ้นไปก่อนไหมเจมส์เรามีรถนะมันยิงไม่โดนหรอก
ขอร้องอย่าจะจอดรถทิ้งไว้
เอออย่าจอดรถอ่ะอย่าทิ้งรถเด็ดขาดเลยเว้ย
โอเค งั้นตรงนี้โอเคป่ะเนี่ยเหลี่ยมเนี่ยปลายวงพอดีไงแล้วเราก็ซุ่มอยู่ในเนินๆตรงเนี้ย มึงคิดว่าไงวะ
ไม่รู้
เสร็จแล้วก็ไปต่อเหรอ
แล้วก็ไปต่อไงตรงนี้มี
เย็ดแม่เขาหัวโรนเขาหัวโรน
ตรงนี้ก็มี
ไม่มีเหี้ยอะไรหลบเลยอะเจมส์
ไม้ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงกูดิมึงขึ้นไปทำไม อยู่ตรงกูเนี่ย
F2 F2
มาดู
สังเกตการณ์
ไม่ต้องส่งมึงแค่ใช้หูฟังไว้โอเคป่ะมันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ประมาณ
คนไงข้างบน
2-3 ตีโอเคไหมเนี่ยตีไปตรงนี้
ได้
ส
2 ตี
ปายคิด
นักสืบรุ่นจิ๋ว
เออเราขยับหน่อยไหมวงบีบมาแล้วนะ
เหมือนเนียนไอ้เหี้ยเขาปรับ add-on โล
ตรงนี้เยอะ วางแผนไง
อุ้ยเหี้ยอะไรระเบิดวะ
เหมือนกูแอบอยู่ในพุ่มไม้นี่คนอื่นเห็นนีนามสตองนอนอยู่กลางทุ่งโลก
<laughs>
เฮ้ยใครมีสไนใช้บ้างตอนเนี้ย
กูมี
อ่ะกูมีเก็บเสียงให้เอาไหม
กูมี
โอเคเอามาไว้ส่องหัวคน
เหี้ยเอาไงดีวะ
เราขยับหน่อยไหม ขยับรถขึ้นมาหน่อยไหมเจมส์เราอย่าทิ้งรถเลยนะเดี๋ยวกูขยับให้
ตรงนั้นเยอะตรงนี้เยอะ
จากสถิติแล้วเก็บเสียงเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ใช้ประจำเลยกู
เชี่ยเอาไงดีวะ มันยิงตรงนั้นกันยับเลยว่ะ
วนรถขึ้นมาแล้วนะ
มึงว่าเราควรเอารถหรือไม่เอารถวะ บู
กูว่าควรใช้รถนะจริง
มคิดว่าไง
ควรใช้อย่างนั้นก็มีกำบังให้เรา
โอเค
เออ
ดังนั้น
กูพอเรายิงเปิดตำแหน่งแล้วพอการซุ่มไม่ได้ผลนะทีนี้ต้องหากำบังแล้วล่ะ
ได้
เออรถไง
เราจะขับหนีอย่างเดียว
เล่นของผมวงไปเรื่อยๆกันนะ
ได้
แล้วรอพวกมันยิงกัน
เฮ้ยเหี้ย
แต่มัน
ค่อยแจม
รถคันนั้นรถใครอะ
ใช่มันรถใครวะ รถแดงๆจะไว้ใจได้กา
มันไม่ใช่การกำเนิดโดยธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่การเกิดโดยธรรมชาติ ผลผลิตของมนุษย์ชัดๆตรงนั้น
ยี่กู
ไปใกล้ใกล้ใกล้วงให้มากที่สุดอะเจม
เฮ้ยเดี๋ยว
กระต๊อบกระต๊อบหน้ากระต๊อบหน้า
เอ้ยเห็นแล้วกับเพื่อนเห็นแล้ว
กระตอบ
กระต๊อบ
เห็นแล้ว
อย่าไปนะอย่าไปนะไอ้เหี้ย
ถอย อีกว่าอ้อมอีกด้านหนึ่งไหมด้านของเขาอะ
งั้นเอาเราไปทางนี้ป่ะไปทางนี้ป่ะ
ไป
มันก็เห็นเราอยู่ดีบอกว่ามุมนั้นน่ะ
ไม่มันเห็นแต่มึงเอารถไปป่ะ
ขับเบาๆนะ
ไอ้เล็กไปเอารถมาดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ๊ย
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เอ้ย
เชี่ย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 
ไอ้บูมสลับ
กลับปะกลับทางเดิมปะ
กลับ
ไอ้กูอ้อมมาละ
มา
อุ้ยโอ้โหแม่นจังเล่าแม่นจังเล่าเพื่อน
อุ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ไอ้บูมยังแม่ยางเราแตก
ตาม เจมไปตามเจมไปตามเจมไป
ได้
ไอ้บูมยังแม่เรายางเราแตก
รอด
อย่าง
แล้วเพื่อน
จริงเหรอวะ
กูเติมเพื่อนเด็กขับไปเรื่อยๆ
น้อยตายก็ตายด้วยกัน
มึงขับไปเรื่อยๆมึงขับไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะห้ามหยุดนะเว้ย
จะรอดจริงเหรอวะ
โอเค
มันเปิดตัวเองแล้วมันเปิดตัวเองแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
โอเค
เออให้มันเจอ
ห้ามหยุดห้ามหยุดเด็ดขาดห้ามหยุดเด็ดขาดถ้าจะหยุดมันหยุด
โอเค
ตีอื่น
หลังกำบังมึงต้องมีกำบัง
เฮ้ย
มึงต้องมีกำบังมึงต้องมีกำบังตรงนี้กำบังเกม
กูรู้แล้ว กูเล่นเต็มที่แล้ว กูเล่น แบบยา
เย็ดแม่เย็ดแม่บ้านก่อนเกียร์เราตายแน่เราตายแน่
กูเล่นแบบ
เจมเข้าบ้านหลังนี้
เออ ยังไปได้อยู่ไปได้อยู่
นิ้วกันไหม
มันมีคนไหมในบ้านเหี้ยเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ช่างหัวแม่มันสิวะนี่ลงมาทางนี้
เออไปไปไปตามกันไปตามกันไป
โอ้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 
แต่วงมาแล้วนะเว้ย
ลงมาทางกูลงมาทางกู
วงแรงมากเลยนะ
แล้วเราจะใช้
ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย
รถจะทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยรถสมประกอบ
ไปอีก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 
รถกูแตก
ไปอีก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 
เดี๋ยว ไอ้บูมมึงมียาน้ำปะวะ
กูมี
กูไม่ไหวแล้ววะรถเราไม่ไหวแล้วเว้ย
กูว่าแถวเราปลอดภัยว่ะกูว่าแถวเราปลอดภัยว่ะ
พวกมึงรับกูมึงรับกูดิ
เฮ้ยขอยาน้ำหนึ่ง
มา
โอเค
วงมาแล้ววงมาแล้ว
รถพวกกูได้รถพวกกูยังไปได้อยู่มาขับ
กูคิดว่า
เชียดเชียด
มาขับ
เช็ด
ไปเอ้ยแต่มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ
ถ้ามันแตะมันจะแรงไปขึ้น
ไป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 
ไหลเข้าวงไปเลย
หมาสี่แม่มึงเอ้ย
เนี่ยหลบ
โคตรโล่งเลย
มุมนี้ไหมมุมซ้ายเนี่ย
เนินหลังต้นไม้ข้างหน้าได้ปะ
เออมันมีมุมยิงอยู่อะ
มึงไม่เอาตรงเนี้ยมันยิงไม่ได้นะบ้านก็ยิงไม่ได้เห็นปะ
โอเคตัวนี้ก็นั่นนะพักกินยากินอะไรก่อนไป ล
เนี่ยหลังรถหลังรถ
พักกินข้าวกินน้ำ
ง
หลังรถหลังรถ
กินข้าวกินน้ำก่อน
นอนสี่นอนสี่
เนี่ยแค่เราขับรถเล่นกันเนี่ยก็ตายไป10 ตัวแล้วเห็นไหม
ไอ้บูไอ้เหี้ยเนี่ยมันถูกใจให้ติ๊บกูด้วยว่ะ เห็นว่าไอ้เหี้ยตรงล้อหน้าเนี่ย <laughs> มันยกนิ้วโป้งใส่กูด้วย
ใครมียาน้ำเหลือบ้างวะ
กู เหี้ยวงเข้านี้เหลือ18คนเลยเหรอ
เจ็บไม่พาเลย
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยถ้าเกิดระวังไอ้ถังแดงๆไว้ตรงนี้มั้ย
ก็เหี้ยละ
เก็บ เก็บ พวกนี้เล่น
โคตร
เดี๋ยว
เอ้ยอย่าเบียด
ขี้ขาดเลย
ประชุมก่อนนี้
กู
โคตรขี้ขาดเลย
เอาไงตรงนี้เหรอ
ประชุมสาย <laughs> ประชุมสายก่อน
เอางี้ไหม
เอาไง
มันต้องเอารถไปอยู่ดีอ่ะกูว่า
เราจะเอารถไปใช่ไหมตรงนี้นะ
เออเอารถไปเถอะ มาได้ขนาดนี้พอรถเลยนะจริงๆ
เออทำไมเมียตายหาไปนานละ
ใครมียาน้ำเดี๋ยวป่ะ
กูหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว first aid สองอัน
มีกระป๋องหนึ่ง
กูหมดละ
ขอ ได้โปรด
อ่ะ
นี่คือเราทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลยไหม
ใช่ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้
เออ
เชียแก๊งแท็กซี่ <laughs>
เออ
แท็กซี่แม่
มึงว่าบ้านข้างหน้ามีคนไหม
มีแน่ๆพวกยี่นี่มันเก่งอยู่แล้ว
เอาจริงดิเอาไงบูม
เอาไงอะ
บูมว่าไง
แต่ขอบบ้านที่เรามาร์กอะกูว่าไม่น่ามีตรงขอบบ้านเราอะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไป
เชี่ย
เลย
เร็วกว่านี้
เออ
เร็วกว่านี้อ๋อ
เอ
ไอ้เจ๊
้ย
กูตามมึง
ไปเลย
เฮ้ย
จะได้หลังกลับมา
หลุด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 มันหลุดกันเลย
ไอ้เหี้ยกูยิงก่อนไอ้กูไม่ได้ยิงกูยิงก่อนกูยิงก่อน กูยิงก่อนยิงก่อน
เชี่ยเฮ้ยกลับ
เหี้ยข้างหน้าก็มี
ไปช่วยไปที
กลับมาช่วยกูที
เออกลับไปชุบมันกลับไปชุบมัน
เออ
เอาไม่ทันละพวกมึงไปเถอะ
ทัน
ไม่ทัน
กลับไปช่วยมันที
ไม่ทันจริงๆไม่ทันรังสีเข้มข้นสูงมันกำลังบีบเนื้อหนังกูอ่ะ
ไม่ทันเหรอ พี่กูขอโทษ กูขอโทษจริงๆ
เราประชุมสายได้ไปหน่อยว่ะเมื่อกี้
กูขอโทษจริงๆกูขอโทษจริง
ไอ้เหี้ยสโมกอยู่ตรงนั้นมันยิงหัวเราแน่กูบอกเลยมุมนั้นน่ะ มึงต้องนอน
นอนเหรอ
เออ
นอน
ทิ้งรถไหมกูว่า
แต่กูรักมันมากเลยนะแท็กซี่คันเนี้ย
เหี้ย
โอเคโอเคมันเรามาถึงนี่เพราะมันเว้ย11 คนละ
แล้วเราก็จะไปเพราะมันดินแหละ
กูจะไปกับวันนี้โอเคป่ะ กูเป็นเจ้าของ
เออเจมส์มึงไปขับรถคนเดียวแล้วปล่อยบุ้มกับไอ้เล็กเล่นไง
skin โอเคให้เพื่อน
เออขี่ล่อไง
มาเก็บ
เออเชื่อกูเบี่ยงเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจ
โอเคได้
โอ้ย
กระดึบมันกระดึบ
ไป เดี๋ยวกูเองเจม
บูมเอาอะไรกระสุนนี่ไหม โอ้หมาเย็ดแม่
พอละ แค่นี้กูก็พอละ
แล้วมึงดูวงในวงเฮียอะไรเนี่ย
เขาคนละทางไง
วงโคตรเฮียเลย
แค่แรงใจอันแรงกล้าก็พอเลยกูจะนั่นเอง
วงทุเรศมากอ่ะ เอออันนี้พวกเฮียนี่น่าจะอยู่ในบ้านถูกป่ะ
อีกนาทีหนึ่งถึงบีบแล้วนะใจเย็นนะใจเย็น
มึงจะไปกันรถกับกูหรือว่ามึงจะ
เออก็ให้มึงไปคนเดียวจะได้แบบเท่ๆคนเดียวไง
เออมึงควรไปกับกูเลยถ้ามึงจะไป
แผ นการป่าล้อมเมือง
มึงควรไปกับกูเลยเพราะว่าข้างหน้ากูมีคนวิ่งอยู่
งั้นก็ไปให้หมดดิเลย
เก็บมึงรอแป๊บนึง2 นาที
โอเค
ไม่ถึง2 นาที
เฮ้ยตัวนั้นใช่ไหม
ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย อะไรวะมีคนเหรอ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
สวย
โดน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 
โดน สวย
โดน
สวยขึ้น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 มันยิงกูมันยิงกูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงก็ไปสิจ้า
โอ้ย
เอ้ย
ขับไปก่อนเดี๋ยวกูวิ่งไปได้
ไอ้ กูขอหิวก่อน
หินโสโครก
ไงมันเปิดตัว
แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนแล้วเพื่อนมัน
มาตายแล้ว ยินนั่นตายแล้ว final kill แล้ว
โอเคงั้นเราจะขับไปเลยนะ
นี่ไง ไปได้ยิงแล้วกู
เออ
เฮ้ย
กระต๊อบ
ข้างบนเหรอ
เฮ้ยมัน3-3ปะ
ลงกระต๊อบปะ
กระต๊อบดิเกมอยู่กลางวง
เฮ้ยซ้ายซ้ายเนี่ยสโมกไอ้เหี้ยระวัง
ว้าว
ไอ้เหี้ย
เข้ม
มึงนอนมึงลงมึงลงมึงลง
นอน ระบม
เฮ้ยกูจะขับไปเหยียบมันนะกูจะขับไปเหยียบมัน อยู่ตรงกูเล็งตรงกูไว้
ไม่เห็นว่ะเอ้ย
หลังต้นไม้
เจ็บ
มันเหลือสองคนนะตรงนั้นมุมนั้น
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมันมีรถถัง
มีสองคนไหม
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยวะ
เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยมันลงมาจากรถคนนึง
เฮ้ยเหลือสองคนแล้วเหลือสองคนแล้ว
กูชนมันตาย
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ตรงกูตรงกูตรงสุดท้ายตรงกู
ยันแม่เจ็บตัวกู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 ตัวเดียววันวีวัน
ตรงสุดท้าย
รถถังเหรอ
เจ็บ
เจ็บแล้ว
กูกระเด้งออกรถตายเลยเหี้ย
ไม่เจ็บ อย่างนี้ เราจะโทษใครดี
กูไม่รู้จะโทษอะไร
อย่างนี้ต้องโทษกันด้วยสิ่งนี้ damage นะต้องวัดกันด้วย damage
อย่าดู damage อย่าดู
อะไรดู damage ดิ
damage กูขอร้อง
ต้องวัดกันด้วย damage แหละ
อย่าดู damage
อย่าดู damage อย่าดู damage
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ไหนดูดิ
ยัดแม่เยี่ยวแตกเลยกู
ของกูไม่นับของกูไม่นับ ของกูไม่นับกูตายก่อน
ของกู
ไอ้
คม
กูเหยียบคนตายทั้งสองคนไอ้เหี้ย
คนเหี้ยยิงเด้งออกจากรถเลย
เออมึงก็เห็นใช่ไหมตัวกูกระเด็น